อันนี้แหละบอลเฮาเช็ดหน้านะพ่อเอ้ยอ่านี่พี่น้องเอ้ยโอ้เขาเจ้าขึ้นได้ดีเนาะอ่าแม่เบานำมามันจะได้จ้องขึ้นแต่โอ้เสียดายเนาะต้นต้นมันบักใหญ่มาปอมทิ่มแล้วล่ะเอาเพิ่งซื่อๆเนาะ
ที่ได้
นี่เออ
เราขึ้นเราฟาดเอาแล้วก็จ้งไว้เขาถัดหน้าเขาก็จะมาอยู่น้ำ
อืมแม่นแหละเนาะ
อืม
ปอมต้นไม้ทิ่มเสียดาย
เนี่ยนี่วะ
มีโอ้ต่อไปมีไล่เด้แท้เนอะโอ้ระวังมันเออพ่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 อจงพ่ออย่าบัดบัดนั่นเราเฮาเฮาจึงอันเฮาทางให้เราเฮาจึงเอายานมันสินั่นเนาะ
แล้วมันจี้นะ
บอกเจ้เฮือ
เออเบิ่งได้เนี่ย
คุณนั่ง
คนมันอยู่ทางแก้ก่อน้ไปเอา
โอ ทำแก้เนาะเพิ่งโกนพี่น้องเอ้ย
คุณโกน
แน่โอ้
โอ้ยเราว่าปีลี่
ปิลลี่เออ
แก้ก่อนนะลูก
เออหรือว่าเออฟันเลยลูกฟันลงเลยเออฟันลงต่ำๆได้ลูกบ่มันโป่งตึมฟันคอยทางขึ้นโอ้แค่นี้ทางง่ายแท้เนาะไฟลำปลาเก่ามันละเนาะ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี ของมาบ่นำกันเบิดสุขุสุขคนครับพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของบ่าวบุญนำอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พวกเรากำลังจะหาทางส่วนมันต้นกันเนาะอ่าต่อจากคลิป อี พี ที่แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพวกเราก็จะได้ลุยหาต่อนี่จะบอกเขตบอกแดนเพิ่นโอ้พี่น้องเอ้ยภูมิใจเนาะอ่ะอันนี้ก็ได้ปองไปทางนั่งภูมิใจที่ทุกคนมีความอยากดีอยากได้สอรี่เฮาขึ้นทางนี้เอาขึ้นนี่ทางพี่ไปเอาเออเน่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 ไปไปสำคัญอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าเขาหูทางเท่าเดียวก็ดีแล้วหนึ่งสองอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองเก้าสิบแปดล้านแปดพี่น้องวันนี้เนาะล้านแปดก็เดี๋ยวให้ไม่เท่ามีตึมก็พอดีแหละพี่น้องเลยสองล้านเนาะอืมอยู่พุ่นกับเบิ่งเวียกคือกันเด้ไปไปเลยไปซื้อๆมันเด้อน้องเด้ออ่าปุ่นโอ้โธ่เก็บนางอองตั้งเลยอีแม่นี่ <laughs> บุญบุญหลัดบ่เห็นสำเนาะ อ่าบุญรอดนี่คันคันอยากกินนมแล้วกินกินข้าวก็ได้เนาะแม่นกเขาสิเบิ่งหรอกพัดเข้าพัดไปไอ้วัดไปเข้าไปสาลีเรียบตัวนี้ไปพุ่นเด้อไปฮอดพุ่นบ่อนเฮาอันไปเบิ่งต่อมื้อนั้นเด้อเอาหันไปย่างไปเลยแล้วลูกสิบอกพ่อแดดนั่นอันนี้แหละบ่อนเฮาเช็ดหน้านะพ่อเอ้ยอ่านี่พี่น้องเอ้ยโอ้เขาเจ้าขึ้นได้ดีเนาะอ่าแม่เบานำมามันจะได้จ้องขึ้นแต่เขาเจ้าเนี่ยบ่ได้น่าจะขึ้นปั๊บๆเลยเก่งขนาด
เย่ตัวต้องคุณเด้อ
โอ้ย <laughs> โอ้ดีใจเนาะพี่น้องที่พ่อแม่ได้ส่งเงินมาจึงเฮ็ดให้ทุกคนมีความกระตือรือร้นอ่าอยากได้โอ้ปีนี้มีส่วนไอ้วาดกามีส่วนมันต้นละปีนี้นะอ่าโอ้เขาขึ้นแบบสบายสบายเลยพี่น้องเลยเนาะเอานี่อันนี้มันบ่เช็ดหน้าเด้อนี่เด้อนี่บ่ที่เขาเช็ดหน้านี่
นี่เฮ็ดหน้า
เออเฮ็ดสวนมันต้นละพูนบ่เฮาจะไปทางพุ่นอ่าสาลีเที่ยวหูทางเลยนำหน้าเบานำมันปองปองทางก้นพี่น้องเอ้ยสับกับไล่ป้านะพี่น้องเอ้ยสับกับปองป้าเข้าตอนเข้าซ้อนตอนป้าเข้าใส่อืมเครือสมซิมนี่ไล่เด้มันก็สิเฮ็ดแล้วไฟอีกเด้นี่นะเฮ็ดแล้วไฟกันอืมโอ้บ่ตายเถอะเด้เป็นสองสามสองเดือนก็ตายแล้วเนาะอืมมาเห็นหน้าพี่น้องทางลุ่มเนาะโอ้ละเอียดสุดยอดเลยเฮ้ยบ้านนี้ แปลงน้ำพาเนี่ย เพิ่นเอาไปทางโน้นไปฮอดอันโกนั่นเลย ไปเนาะ อันนี้แหละพ่ออันนี้บอดอันซอรี่กับจุอันบอลบ่คูนทางนะทางลุ่มมันเอาเจ็ดอันส่วนลุ่มหุ่น แล้วเฮากลับไปทางเทิงพี่เนาะปลูกเทิงพี่บัดนี้ ทางลุ่มนี่เขาปลูกเป็นคอไอ้คูนกับอันซอรี่นะ อ่า นะก็มาปั้นกันครับบ่จุดเห็นก่อนเนาะ จุดเห็นดีๆก่อนเฮาจึงไปปั้นกันว่า ผู้ใดเฮ็ดอยู่ซื่อ อ่าบอกมาดิ หาทางไปเบิ่ง ตอนนี้ไปนี่
อืม
ซื้อ
มีพวกใหม่นี้
เออ ต้นไม้นี้ไปพุ่นเนาะไปไปพุ่น
เขียน
อ่า
โอ้เนาะเป็นเราแก่เนาะ
อืมปากแก่
ใกล้ไปถึง
อืม
นี่ดุนห้าเนี่ยบัดดุนห้าเนี่ยเลยชุดบ่แม่เลยสี่
บ่เฮาฟันเฮาฟันเฮาฟันเฮาจุดไม้แต่ตัวเฮาฟันหันเนาะ
อืม
ไปไปพุ่นแล้ว
บ่แม่นต่อ ต่อไอ้หันจะเห็นต่อ
เอออยู่ลุ่มมีตัวใหญ่ก็ อย่าจุดเด้อยันมันไฟไหม้เหือไฟไหม้ป่าเฮา
ตอนตอนสอง
นี่อยู่ลุ่ม
โอ้
บอกใหญ่ แต่ว่ามันหักอันแบบเฮาจุดแล้วยันไฟไหม้ป่าหัน
บ่
เพราะมันเฮาเฮาฟันบ่เฮาฟันให้นะบ่เฮาจุดให้แล้วจะมาเอาเนาะ
เอ้ยเนาะ
อืม
คิดได้ก็
อยู่ลุ่ม ตัวใหญ่ก็
เอาเป้าเอาต่ออันตัวใหญ่ตัวแดงนี่
เออ
เออจะได้อัน
บ่ใหญ่
เอาเป้าอันเป้าชุบเอาก็ได้
โอ้บ่ได้สูง
เป้า
สูง
ชุบเอา
บัดไฟไหม้บัดเฮาจุดอันให้ก่อนเนาะ อืม โอ้คักปลูกมันต้นงามขนาดแล้วเนาะ
น้ำผา
เสียดายที่ พาอุดมสมบูรณ์แต่ก็จะเป็นพี่น้องเนาะ หาต้องจัดสรร ต้องปรับปรุง นี่เห็นบ่อันนี้นะมีคนมาไม้เอาเด้พี่น้อง อ่าเพราะว่าเขามาไม้อะแต่ว่าบ่ทันได้เฮาแล้วเนาะ เฮามาเฮ็ดก่อน
มันให้ก้อนมา
เออ เขาจะจะเจาะพุ่นเจาะพี่ไปนะพี่น้องเอ้ยนี่ เขามาฟันเนาะ
ที่เราเอาไป
โอ้เขาพอมาเพิ่งซื้อเนาะ
อืม
ห้าขว
ปักคุณสี่
บ่แม่นไทบ้านติ
อืมที่บ้าน
บักคุณ
อันนี้นะ
เออ บักคุณไหนเขาต้มเขาต้ม
บ่แม่นบ่คุณคือเอาอยู่ลุ่มเอาไม้พุ่นน่ะ อันนี้มันไทไทบ้าน
ที่บ้านนี่
เอออ่า โอ้เสียดายเนาะต้นต้นมันบักใหญ่มาปอมทิ่มแล้วล่ะเอาเพิ่งซื้อเนาะ
อืมที่ได้
เออ
เราขึ้นเราฟาดเอาแล้วก็จ้งไว้แล้วเขาถัดหน้าเขาก็จะมาอยู่น้ำ
อืมแม่นแหละเนาะ
อืม
อืม
ปอมต้นไม้ทิ่มเสียดาย
ตรงนี้ก็จะมีหุ
แค่นี่วะ
มีโอ้ต่อไปมีไล่เด้
อืม
ต่อไปก็มีไรเหรอ
เออ น้องลูกจะไปเบิ่งกันเคสให้ก่อนเด้อ แล้วลูกบอกให้พ่อบอกก่อน อืม โอ้หยดไว้
ยำก็
เออจะยิ้ม จะยิ้ม
อยากกินยาโค้งไป
<laughs> โอ้พี่น้องพวกพวกยางพาราบ่ให้เว้าเลย
เอาไทยไปยังก็
ยานยังก็
ไม่หยัง
เต้นยังแหละเต้นอยู่
ยาน้อยเนี่ย
อืม โอ้บัดลงเฮาลงทางสวนหมกโมจีนเด้อ สบายเนาะ
ป้า หามักโมกิน
เออ
แม่สักคอ
เออ ต่อยหั่นบ่เออ
อืมสักคอ
นี่พี่น้องเอ้ย
ไปปลูกไว้บงหันนะ
บ่แม่นนี่นี่
นี่ อันนี้นี่ อันนี้เป็นบ่อนเฮาเฮ็ดนาไอ้ไอ้ไอ้นุ่นพุ่นน่ะเฮ็ดนางามได้แค่นั้นพุ่นน่ะ เป็นบ่อนเฮาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยฟันมามื้อนั้นเนาะ
บนอ้วนหันในเพชรชาเนี่ย
เออแม่นแล้วบนบวมเฮ็ดนานี่พอเห็นเห็นบ่พอบนไทย บนบนอ้วมแล้วเฮ็ดนานี่ เฮ็ดนา อันนี้เฮาก็คิดถึงเฮียก็ปลูกมันต้นเนาะ
บนเทิงจะพูดมัน
เออ พอแดนมาหั่น มานี่ มามาเลย โอ้บัดนี้ฮู้ละเฮาเฮา เฮามาทางลุ่มพุ่นเอาเด้อ มาทางลุ่มพุ่นขึ้นเอา อืม
ช่วงโทษนะ
อืม แหน่ บัดนี้อันนี้บ่อย่าเฮาเลียนกันนี่ ทางไปพุ่น เออเลียนกันเลยฮะ เฮาเลียนไปทางไปพุ่นเนาะเฮาปิ้นหน้าไปพุ่นเลยเนาะพ่อเนาะเออเอา นับแต่แหละ อยู่หันมันต้นไม้อันนั้นหัน เออแม่นละเออมายืนยืนตั้งเออยังตั้งแต่ต้นนั้นแหละพ่อมาเลียนกันมาเอาทางไปพูดเลยบัดนี้
อืมเรียนไปขึ้นเลย
เออ
เออเอาลูกเอาขึ้นก็ได้
ตัวไหน
ยายขึ้นเลย
อย่าอย่าขึ้นแบบนี้นะเออไม่ละย้ายย้ายกันสินี่แล้วเอาขึ้นสินี่เลย
ไหนเราเราไป
แดงดำก่อน
เออ
ไปญี่ปุ่นเลยไหนเนาะ
เลือเลือจีเลือจีย้ายพุ่นขึ้นมาซะนี่
เออก็ได้
ฮะ
เออย้ายย้ายไปไปฮอดพุ่นแล้วก็เร็วขึ้นนี่เลย
เออเออเออ
น้ำนี่ดิไอเป้บ่
บ่น้ำเฮาปานนี้บ่เอาไว้บ่กินนี่เฮาขึ้นมาฮอดนี่เรากินเนาะ เออฮะซั่นไปย้ายกันที่ลุ่มพุ่นนะพ่อเนาะ อย่าลุ่มทางขึ้นบ่พอเฮ็ดจังได๋
เอาขึ้นด้วยมันก็เอาไปเห็นมัน
เออ
หัวพุ่นนะ
เออเออแม่นแม่นแม่นเนาะเอาเอาไปตั้งแต่ตีนขึ้นมาเลยเนาะ
อืม
อืมมาไปซั่นนะไปเบิ่งลุ่มพุ่นแล้วเครื่องเออเครื่องน้ำเนี่ยเอาไว้นี่เด้อ
เออไว้นี่
เฮาขึ้นมาเฮากินนี่เออ
น้องแตงดำก่อน
โอ้แม่ใหญ่โพดน้อง ลงไป
หมด
พี่ไอ้นู่นฮะ
คือตอนนึงเลยก็หมดเนาะ
อืม
เข้ามาเข้ามาเร็วเร็ว
อืม นี่แค่นี้เขากระทั่งมาเมื่อนั้นละเด้แค่นี้จะปลูกนั้นหมดแล้วนี่ปลูกมันต้นน้อยเท่านี้เนาะ โอเคแดนกัน เออ เออ แค่นี้เลยเนาะน้องเนาะ อืม ฮอดปลาเรานี้เออฮะย้ายกันมาเลยเนาะย้ายแต่พุ่นเนาะ ย้ายย้ายมาในนี้เนาะ ย้ายนี่แล้วก็ขึ้นพี่เลยเนาะ เออ ไปบ่ ต่อหุ้นอยู่กลางให้หุ้นตอน อันนี้นี่ต้นต้นไม้เนี่ยจงไว้อาชีพมาเด้อ นี่ต้นนี้ของน้องฟันแต่ต้น นี่อะไรเนาะเออ บางทีเขาก็สิบ่บ่บ่ปั๊มก็ได้เฮาจุดเวลา อ่าแห้งแล้วเฮาปลูกกัน ปลูกนั่นขึ้น อ่า แล้วบ่บ่ทางมันสิมาเองดอก
ไม่ได้เอาเลย
เออ เออ
อันนี้เนี่ยเอาไปเลยมันอ้วนนี่ก็จะเอามันอ้วนนี่
เออเออเออ นี่จะได้แม่นมันบัดหาจุดมันสิไปมันเนาะ
อืมมันอ้วนนี่
มาเบิ่งเออยายยายไปนี่เลยพอเออนี่อันนี้ฟันมันแหละกกวนฟันขึ้นพุ่นเด้อ ขึ้นทางเด้อพุ่น
อันนี้บนอ้วนเนี่ยเฮ็ดนะ
เออเออ
น้ำเนี่ยเอามัดทางนี้
เนาะ
อ่าจำปุ่น
เออ
ไม่ปุ่นน่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
อันเขาเอื้นมายังก่อนนี่นะ
ไม่จักไม่ยังแค่นี้เธอเอากับพวกมันต้นเนาะ
อืมมันทุ่งปุ๊บมันต้นก่อ
อืม
เออเขาน่า
คือมีดอกแม่งนั่นหลายแท้ เออมันมาต้อมดอกอันนี้เนาะ
มันมันอยู่ทางนี้แหละ ชุดหัว
เนาะ คือมีแมงวันหลายแท้
เงินมีวัน นี่เบาตี เบาเบา
พอเลย
เพิ่งเจ้
แม่น
ต่อหู
แม่นนี่เบาเบาเบานี่เบิ่งเบิ่งเป็นเม็ดดินไปข้าวต้มอันดอกนี่นะดอกนี้นี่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 
เออข้าวต้มดอกนี่เนาะ เออมาเฮ้เฮ้ยายยาย อ่ายายยายมาเออยายไอ้คุณยันเลยเด้อย่าพ่อเขาเฮ็ดน้าหน่อยบอกเขาจำแต่นี่ขึ้นบอก เออเอาเอาเอายายยายกันมาอย่างผู้หญิงเนาะเออผู้หญิงมาเด้อบอกเอิ้นกันไหม
กับอีวัดเลย
เออเอิ้นเอิ้นเอิ้นเขามาลุ่มฟัน
เอามาวัดเอามันแค่นี้
อืม
เข้าน้ำกลาง
สามคน
ได้ได้
ผู้ชายสามคนเอาไปพุ่นเราไปอยู่อยู่ตรงกลางเลยบอก
เออแม่นแม่นแม่นอืมอ่ะ เลยนะ ไอ้ไอ้วัดไอ้วัด ที่ลุ่มให้เด้อ เออฟันเลย นี่ โกน เซ่ แท่นึง โอ้ ระวังมันเออพ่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 อจงพ่อย่า บัดบัดนั่นเราเขาเขาจึงอันเขาทางให้เราเขาจึงเอายานมันสินั่นเนาะ
ยัดมันจินะ
บอกเก้เฮือ
เออ เบิ่งได้เนี่ย
ขึ้นนั่ง คนมันหยุด
โอ้
ไปเอา
ทำแก้เนาะเพิ่งโกนพี่น้องเอ้ย
คุณโกน
เน่โอ้
โอ้ยเขาว่าปีลี่
ปิลลี่
แก้ก่อนเนาะลูก
เออ หรือว่า ถ้ามันแก้ก่อนเนอะ มันแก้ก่อนเนาะ บ่บ่อย่าเอาทางทางคิดนี้ขึ้นเลยลูกทางคิดนี้ขึ้นเลยเออลูกทางกันลูกเออทางเลยเอออย่าพ่อพ่อมาไหนพ่อมาไหนอยู่นี่แล้วอันพ่อกิ้งอยู่นี่พ่อ พ่อจิ้วพุ่นวะ เออเอาไปซะนะ โอ้เห็นบอกพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่งโกนอยู่นี่แท้ๆนี่แหละเพิ่งไล่ไล่พี่น้องเคนนี่เนาะ เพิ่งไล่อีหลีเด้อพี่น้อง ฮะ อ่า บ่ได้ทางก็ได้ทางตีนขึ้นเลย
นี่ทางไหม
เออ
คนน่ะมดตัดอันนี้
เออ
คนน่ะมดอันนี้
เออปลูกเขาปลูกย่างได้เนาะ นี่พี่น้องแพนว่าสิเลี้ยง แต่แล้วเพิ่นก็มีอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยลูก
หึ
ทำแตะเข้ามาน่ะอันนี้หันแตะที่คูณกับแตะอีลีเนาะ
เออท่านั้นเออท่านั้นอีลี่กับอีคุณท่านี้มัน
นี่ของคนนี้
เออ เออของสามคนนี่ขึ้น
แตะไม่บ้องหัน
เออ
แม่นบ่
แม่นแหละ เออเออ โอ้แต่ทางนั้นเดียวมันหักสิไฟไหม้เองเนาะแนวนี้เนาะ เออ
บ่
อืม
เออว่าสิมาเข้ามาทางที่
เออ โอ้อย่าบ่แม่นมาใกล้พุ่นเด้อ เออทางเลยทางเลยนั่นก็ทางเนาะ บ้านนั้นคันบ่อันนั้นแล้วก็ค่อยค่อยฮือเอาเนาะ
มาเด้อ
นี่ฟันเลยพ่อฟันขึ้นเลยฟันขึ้นเลย อืมนี่เริ่มแล้ว
ว่าเขา
อืมโอเคนี่เป็นปลากล้วยฟันง่ายเนาะแค่นี้เนาะอืมพี่น้องคักแท้นะนี่มันไฟมันก็อาจจะลามหมดแล้วแหละแค่นี้เนาะลี่ลี่วาดลี่ฮีลงมาลงให้เด้อโอ้เขตนี้ทางง่ายเนาะมันมีไม้ใต้หมดพี่น้องไฟลามป่าเก่าแล้วโอ้ดีใจมีเพิ่งโกนพอจะได้เอาเป็นเฮ็ดเสื้อเสื้อต่อมันเนาะเอาไปต่อต่ออยู่อันหั่งที่พวกเราจะเอาไปเฮ็ดพี่น้องเว้ยเออ
มันบอกแก้เหี้ย
เยื่อเออฟันลงเลยฟันลงเลยบ่เป็นหยังฮะ
ป้าไม่ฟันหรอ
เออฟันเลยลูกฟันลงเลยเออฟันลงต่ำๆเด้อลูกบ่มันโป่งตึมฟันลงต่ำๆรถเอออืมพี่น้องต่อจากตัวนั้นมาเนี่ยเขาเจ้าฮู้เด้เขตนั้นเป็นของอ่าซาวลีของบ่คูณเนี่ยมาเขตนี้เป็น
ว่าอียัน
เป็นของจุนี้สามคนเนี่ยเขาเจ้าก็ฮู้ฮู้เว้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเขาเจ้าก็ฮู้เว้าฮู้อ่าเขตแดนก็เลยนี่พากันลงมาลุ่มให้เด้อไอ้วาดเด้แม่นกใหญ่เด้ลงมาลุ่มให้ไว้อ่าซาก็ได้เว้ย
ป้าเถอะฟันเลยฟันอยู่นี่
อืม
มาแล้ว
ฟันต่ำๆเลยเด้อพอเด้อมันมันสู้แล้วมันมันสิป้องตึมเอออ่ะสติ๊กฟันนั้นขึ้นเลยอ่าฟันนั้นขึ้นเลยแล้วทีนี้มีเพิ่งก้นก่อนเด้อบ่เป็นแนวดอกเขาฟันแต่กกวนขึ้นเลยดอกนี่ๆเพิ่งก้นอยู่นี่
คุณก้อนก็ก็แก้เสื้อ
เห็นบ่บ่แก้เทื่อเอาสั่นพอพอมันไทยว่าบ่แก้เทื่อแล้วนอกฟันต้นกวนขึ้นเลยแล้วอีลี่เด้ลงมาละเอออ่ะ
คนใส่
เน่เพิ่งก้นอยู่หั่นเด้เนาะ อืมเบาหนังก็จะอนามัยเขตลุ่มพี่พี่น้องเอ้ยเนาะลี่ฮู้ซาก็ดอกมานี่ไอ้แป้งให้ไว้น้องเฮ็ดซาโพดเวียกนะมานี่ไว้ไอ้แป้งให้ไว้เออไอ้วัดฟังต่อไปหันเอาขึ้นเลยเออเออฟันแค่นั้นเลยเออโอ้เขาจะเห็นหน้ากวางเลยโอ้ลูกสาวมุกก็เก่งเก่งสุดยอดเลยอ่ะคอยเฮ็ดเข้าไปพี่น้องเอ้ยอ่ะมาบ่นำจะเอาคลิปละสามนาทีสามนาทีกันพี่น้องเนาะอ่ะเพื่ออัปเดตหาทุกคนเนาะนี่เออโอ้ฟืน <laughs> เออคอยทางขึ้นโอ้แค่นี้ทางง่ายแท้เนาะไฟลำปลาเก้ามันละเนาะอืมคือตอนนี้เรามีโอกาสเอาละเคียวจะพาเขาเจ้ากวาดขึ้นถึงหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจเนาะโอ้ภูมิใจภูมิใจปลูกมันต้นนี่งามสุดแล้วนู่นเนาะเออบ่ให้เว้าละปีใหม่นี่ดินน้อยนี่เออเออเสียมห้างอืมเออเก็บไล่มันเป็นที่มันล้มหัวน้อย <laughs> อ่ะนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวนำจะขออนุญาตจบคลิปกันซ้ำนี้ก่อนเนาะอ่าแล้วก็พบกันต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวนำขออนุญาตจบคลิปกันซ้ำนี้ก่อนพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะอ่าคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่าสบายดี.